สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นานะคะ วันนี้จะมาแนะนำ MG S5 นะคะ เป็น EV 100%เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์อาวนะคะ ชาร์จ 1 ครั้งจะวิ่งไกลสุดอยู่ที่ 550 กิโล ตามมาตรฐาน NEDC เลยนะคะ แล้วก็รองรับชาร์จไวนะคะ สูงสุดที่ 140 กิโลวัตต์อาวนะคะ ตั้งแต่เปอร์เซ็นต์แบต 10%จนถึง 80%ใช้เวลาเพียง 28 นาทีนะคะ แล้วก็อัตราเร่งนะคะ 0 ถึง 100 จะใช้เวลาเพียง 6.1 วินะคะ ซึ่งมีพละกำลังอยู่ที่ 145 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเรื่องของตัวรถเลย ด้านหน้าเราจะมีกล้องมองภาพ 3 มิติมาให้นะคะ แล้วก็ ล้อนะคะจะเป็นล้ออลลอยจะมีขนาดนะคะ 18 นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ขนาด 21555 R18 นะคะ แล้วเรามาดูกระจกกันเลยค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ พับและปรับด้วยไฟฟ้าพร้อมกล้องมองภาพ 3 มิตินะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหลังคา ตัวนี้เราจะมีซันรูฟให้ด้วยนะคะ พร้อมกับราวหลังคา เหมาะกับลูกค้าที่จะบรรทุกของเวลาเดินทางไกลนะคะ ด้านหลังเราจะมีตัวสปอยเลอร์พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่ปัดน้ำฝนจะเป็นแบบอัตโนมัติเลย แล้วก็ด้านท้ายนะคะ จะมีกล้องมองภาพหลังด้วยค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดนะคะ 4 จุด แล้วก็พิเศษเลยค่ะ ท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ kick sensor อันนี้ก็จะสะดวกสบายสำหรับสุภาพสตรีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ ตัวนี้ ด้านในพอดีไม่เป็นไรค่ะ ตัวนี้ล็อกรถล็อกอยู่ แต่ว่าจะแจ้งเบื้องต้นก่อนค่ะ ด้านในนะคะ เบาะจะเป็นสีเทาดำนะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปเลยอะค่ะ จะมีเบาะระบายอากาศให้ทุกที่นั่งด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็น multifunction จอกลางผู้ขับขี่จะอยู่ที่ขนาด 10.25 นิ้วนะคะ จอสัมผัสนะคะจะอยู่ที่ 12.8 นิ้ว มาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็เรามีระบบสั่งการด้วยเสียงก็คือ iSmart เราจะฟรีให้ 5 ปีนะคะ มาพร้อมกับ Wireless Charger นะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าเดินทางสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็เบาะของผู้ขับขี่อะค่ะ เราจะมีปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทางเลยนะคะ ส่วนผู้โดยสารตอนหลัง เบาะสามารถพับได้แบบ 60-40 นะคะ พร้อมที่พักแขน พร้อมที่วางแก้วน้ำ และมีแอร์ตอนหลังให้กับผู้โดยสารด้วย พร้อมกับที่ชาร์จนะคะ มือถือได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็สะดวกเวลาเราเดินทางเนาะ แล้วก็มีความปลอดภัยให้กับลูกหลานของท่านคือเรามี ISOFIX สำหรับล็อกเบาะเด็กให้ด้วยนะคะ ก็เบื้องต้นเรารู้สเปคคร่าวๆกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เรื่องของการรับประกันตัวรถของ S5 นะคะ ตัวรถเราจะรับประกันอยู่ที่4 ปี5 ปีค่ะ หรือ 140,000 กิโลนะคะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน แต่ว่าพิเศษกว่านั้นคือเรื่องของการคุ้มครองแบตเตอรี่ ชุดมอเตอร์ แล้วก็ควบคุมนะคะ อันเนี้ยเราคุ้มครองกันยาวๆเลยตลอดอายุการใช้งานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าจะออกรถรุ่นนี้นะคะ เราจะมีดาวน์เริ่มต้น 5%เลยค่ะ พร้อมกับ home charger ติดตั้งให้ที่บ้านฟรีนะคะ พร้อมกับประกันภัยพรบฟรีนาน 1 ปีนะคะ หากลูกค้าคนไหนท่าน สนใจนะคะ โปรโมชั่นต่างๆ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ inbox เข้ามาที่เพจเราได้เลยนะคะ MG เมกาชัยพฤกษ์นะคะ หรือโทรตรงที่เบอร์ 02 591 9855 นะคะ แล้วก็ขออนุญาตฝากเบอร์ส่วนตัวของเซลล์พี่นานะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 082 891 7478 ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับคลิปต่อๆไปในรถรุ่นต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ